เจสเอ้ยไม่เจสอะไรจาวันได้แล้ววะ
ให้กูทุกอย่างมึงแค่ธนู
ไม่ได้
เป็นอะไร
เฮ้ยเพอาเราตะหลิวกระทะจบละ
มันไม่ค่อยมี
ไม่
เอาเหรอ
ไม่
ไม่ได้แผ่นแรกๆ
skill ธนู
ไม่ใช่แบบ day one ที่ไอ้นี่เพิ่งเข้า day one ไอ้เจโฟเพิ่งเข้าทุกดับรวมแม่งมีตะหลิวกระทะหมดเลยเหี้ยปัญญาอ่อน
ยืมไปหมดแล้ว
เด็บแม่งลืม
เออใช่ใช่ผมผมก็เลยรออย่างเดียวเลยอะแบบทุกครั้งที่มีเจผมกูกูทำเลือดตัวให้ตัวเองให้ต่ำที่สุดอะ
เขาปรับแล้ว
แต่ว่าในใน จี เอส นี่เลือดต่ำสุดก็ใช่ว่าคุณจะได้ตะหลิวนะ มึงวิ่งชนอย่างอื่นก่อนนะเร็วชิบหาย
เจก็ปรับแล้วก็มันก็เหมือน TFT นั่นแหละ
ก็รู้หมายถึงตอน
อุ้ย
เมื่อเช้าพี่เพิ่งเล่น
กลับไปซบลูกรัก
นั้นไงมันมี
จี เอสเจอ
ดีไหมอะ
เจ โฟ นั่นแหละ ไอ้เฮียหยิบของผิดตลอด
มันไวมาก
วิ่งอย่างเร็ว
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นให้คนอื่นที่แม่งจะออกอะแม่งหยิบก่อนไปเลย
<laughs>
<laughs> อันไหนเป็นช่องว่างเดี๋ยวกูค่อยไปเสียบตรงนั้นอะ
กลับไปซบลูกรักดีปะ
อะไรเวโก้นะเก่งก็ได้
เวโก้ อ๋อเหรอผมไม่รู้เลย
ทัวร์แข่งเขาเล่นกันให้ควักที่หนึ่งโคตรบ่อยอ่ะหมายถึงว่าโอกาสที่ได้ที่หนึ่งตัวแมงโก้ไม่แบบ
จริงปะจริงปะ
ต้องเสือก
เอ้ย โอเว่น
อ่าเป๊ะ
เอ้ยไทเกอร์นี่หว่านี่ไทเกอร์อันนี้ไทเกอร์
<laughs> โอ้ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจปะ
มีกาเลนตัวหนึ่ง
เมโก้ผมไม่มี spot ไปเล่นเลยในแข่งทำไมต้องล้อ spot อ่ะฟอร์ดี้ใช่ปะหยอกครับหยอก
ทำให้ดูปะ
หยอกครับหยอกหยอกหยอก
เบื่อไอ้พวกที่แบบทำแค่เนี้ยคุณก็จัดบอร์ดตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วก็รอมันกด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 ตามจบ
Nakama にせんにじゅうご。
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า เตรียมพบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธของ Richman Shop และเหล่า player อีกมากมาย แถมตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กิจกรรมอัดแน่นทุกวันและกิจกรรมของลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า จะจัดในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ที่ศูนย์กลางประชุมสิริกิติ์อย่าลืมแวะมาที่บูธ Richman Shop ล่ะชนแม่งดีเหี้ย
จะไปกลัวอะไรวะก็แค่ชนให้ยับ
เฮ้ยผมหมุน
มัวแต่กลัว
เอท็อกเป็นสามบาร์สามสองดาวได้เลยอะแล้วตัวอะไรจะเก่งสามบาร์สองดาวต้นเกมมินมีเลย
สามบาทสองดาวต้นเกมลำมัดเนี่ย
หนี
<laughs> เอาอะ
ไม่รู้ถ้าพี่ได้เบโก้ก็ส่งมา
ส่งไม่ได้ถ้ามันสองดาวไอ้ควายไอ้ที่นี่เล่นเกมเป็นไม่ได้ไอ้สัตว์
อ๋อ
โอ้ยก็ขายแล้วก็ให้เหลือหนึ่งดาวก็จบเลยเขาเรียกว่าลดดาว
ฮะ ขอใหม่
เขาเรียกดีดีโปรโมท
ขายแล้วมันลดดาวได้ไงวะเยี่ยมเลยกูคุยกับคนไม่ได้ให้แต่ละคน นี่มีใครเป็นคนอยู่วะเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ผมลงมาประสูติอะ
ประสูตรอะไร
พี่ใช้ล็อตไหมอะอยากได้ล็อตอะ
วันที่สิบห้าค่ำเดือนหก
มึงทำอะไร
คุณสู่
เว้ยเอาไปไปเดี๋ยวกันนะ
เอาอะไรเอาเอาอะไร
นั่นน่ะเด็ก พี่มีดาบไม่มีหมัดอีกเอาเบลมาก็ได้
เบลไอ้เทมหายไปไหนอ๋ออยู่บอร์ดผมโทษที
<laughs>
โอ้ย กูคุยกับคนเนี่ยอ่ะ
<laughs> ไม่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 
อ๋อนึกว่านามาจะพูดกูเลยจะแซงไปหน่อยโถ่แม่งไม่พูด
เอาตัวอะไร
เอ็ดเรียวตัวหนึ่งมีปะ
มีเอ้ยไม่มี
นี่กูคุยกับ
ด้วยเพิ่มเป็นเหี้ยแหละ
อ่ามีรากันมีเจส
ไม่ไรเพิ่มเป็นเหี้ยเลย เอาเอาเจสเอาเจสมาก็ได้
เอาเจสไหม ส่งเวโก้มา
อ่า
ไม่มี เออเดี๋ยวมาก่อนจะเล่นใช่ไหม
เวโก้ใส่อะไรเนี่ยกุนซูจูเกาเดี๋ยวไหมเหรอ
อ่าฮะ เราต้องถ้าถ้าถ้าสายไม่ดูดเลือดต้องไอ้นั่นนะ
สเตตอาร์ม
ใช่ใช่
แล้วถ้าอยากดูดมากกว่าเลือดอ่ะสายเอวเยอะๆจิกะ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 นี่กูคุยกับคนบอก
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ใครเขาใส่เอ
จึกจักจึกฉักอะไอ้สัตว์รถไฟงี้อีควาย
ปูนปูนอ่ะ
ว้าว
<laughs> รถไฟไม่ได้เสียงแบบนั้นวิพี่ได้บาทหนึ่งจากเคทลินขออีกบาทหนึ่ง
เขาเล่นอะไรแบบเขาเล่นเป็นดูเอลสี่เหรอ
เล่นโอ้ยมึงเคยเล่นมาเนี่ย
ไม่เคย
โอ้ยแล้วบอกเวโก้ลูกรักเออ
ปกติเล่นแต่เล่นแต่ดูเอลหกอ่ะ
เล่นโซโฮก
เอาเหรอโอเค
เหนื่อยว่ะ
นี่ก็ไม่ได้เล่นหลายแผ่นแล้ว
โอ้ยมานั่งเล่นแล้วต้องมานั่งสอนแม่งเล่นอีกไอ้สัส
เออ
ยี่กูเล่นคีย์บอร์ดวะเนี่ย
ต้องมาสอน Nakama เล่นตลอด
ไม่มีการเล่นแบกนะ
น่าเบื่อ
การเล่นแบกคืออะไรวะ
กระแบกเล่นนะ
อ๋อมันเป็นการเล่นแบก
เอ้า
ไม่มี artifact เก่งชิบหายมี artifact ก็จบที่สองที่หนึ่งได้หมายถึงไงอ๋อเออเวโก้ใช่วินสตีกพี่โคตรโหดอ่ะจากนักเรียนห้า
วิสโตน
จริงแล้วก็ปิดโคตรโหดจากไมดัสทัสอะ
อืมออกเสียงให้ถูกสำเนียงต้องเป๊ะ
ไมดัสทอช
ไมดัตท็อต
อืม เอ้ยถูกต้อง
ถูกเหี้ยอะไรสัส
ไอ้ไม่โคตรไทยเลย
ทุเรศชิบหาย
<laughs>
โคตรทุเรศเลยสัส
ไทยมาเลย
ไอ้เหี้ย
ไทยแท้ต้องอย่างนี้ถูกต้องครับ
ไมดัตท็อต
accent เป๊ะมากแต่ว่าลดลงหน่อยเพราะความชัดมันเยอะเกินไป <laughs>
Battle เอ่อ Academy ต้องมีด้วยเฮียเมื่อต้องห้ามห้ามออกเสียงเมียด้วยต้องมีด้วยมีเฮียอะไร
อืม Battle Academy
แต่ได้ค่ะดิ
มีเคสลินตัวหนึ่งไหม
ไม่มีครับมีแค่การเดี๋ยวรอบหน้าดูให้
เอ็ดเลียว
Battle Academy โอ้โห
ลากันเคสลีน
ลาก่อนเลยเมื่อกี้
ผมชอบสเจจิจิตอะปิ้ง
อารมณ์เหมือนเรา พูดภาษาไทย
สเจจิจิตอะ
มันถูกต้องแล้ว
คิตตันแกมบิดมาไง
อารมณ์ตอนนี้เหมือนเราพูดภาษาไทยเราพูดชัดเกินไปอ่ะผมรักคุณครับ
ก็ต้องพูดให้มันช้าๆ ไม่เปิดแกมบิดกันสองคนเลยวะวินสติกต้นเกมสบายจัดมีไหม
ไม่มีครับ
เคสอะ
มีคาตาลีน่า
อ๋อ
เฮ้ยออกเสียงให้มันถูกต้องหน่อย
ถูกแล้วก็ไปคาตาลีน่าเมื่อกี้
มันต้องออกเสียงว่า
หรือจะเอาการเลนสองดาวสองดาว
คาตาลี
สองดาวแล้วเห็นการเล่นเต้นเอ้ยเห็นลิงเต้น
แล้วโอเค เฮียสับลิงแม่งสับขากับลูกบอลวะ
<laughs> โอ้จอ
ซาหยาผมสามดาวแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ ทำไมปื้มหลุดเหมือนจะพูดเองแล้วขำเองซะยี่นี่หลุดดูทรง
ชนะโคตรไวเลย
เฮ้ยผมแสดงว่าถูกชนะโคตรไปเอา
ชนะไทยอยู่แล้ว
อย่างรอเรือก็คือรอเรือไอ้ที่แล้วแม่งพิมพ์รอลิงเนี่ยนะ รอริงก็คือรอริงจำจากมุกในหนังตลกมาเอ้ยเคลินที่สองดาวแล้ว
ทำไมเราต้องอ่านลิ้นอ่ะ
ก็มันพิมพ์รอเรือไอ้ตาด
เอาไม่ไม่ผมตอบมุกเขาพี่
อ๋อ
ยังไม่เคยดูจบละ
ก็ใช่ไง ก็มันพิมพ์รอเรือมากูก็ต้องอ่านรอเรือดิรอลิงมันพิมพ์รอลิงก็ต้องอ่านรอลิงดิ
ผมก็แค่ตบมุกเขาตอบกลับอ่ะ
ได้การเล่นเลือดมาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบแปดเล่นอะไรดีวะ
พี่ผมมีล็อตให้คืนเอาไหมผมมีล็อตห้าเยอะมากเลย
มีทำไมเยอะ
ดูดิ
เอ่อเอาผ้าคลุมหรือเอาหมัด
เอาผ้าคลุม
เอาผ้าคลุมเอาล็อตมา
ไปทำของให้
เคสลีนพี่กุนซูเอาว่าไงอ่ะน้องเน็ก
อะไรคุณตัวอ๋อ
เคสลีน เรือนั่งอยู่ในริงเรือมันจะไปนั่งอยู่ในนั้นได้ไงวะ <laughs> ซูมมันปักโปกเปียกโปกเปีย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 กเอ้ยไม่มีใครมาบังเคสลีนผมเลยปักโปกเปีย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 กโปกเปียกเฮ้ยใครมาช่วยเนี่ยบอยเน็กเหรอแล้วเบโก้ไปไหน
ผมนี่แหละ ตายไปแล้วไม่มีไม่มียืดแขน
<laughs>
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยกำลังโลกกับไมรัสทัชอยู่
เคลลี่ในเจกระสุนไม่ดีวีดีตอนชนะไม่ได้เงินเลยเกมเล่นเป็นปะใช่เหรอมันไม่ไม่เด้งเหรอ อ่อนจัง Another one ผมอยากได้ไอ
ตื้อดื้อดื้อ
อี อ่ะดาบ ขอบคุณครับแล้วเราก็จะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบ เอาจริงหยิบผิดนะเนี่ยอันนี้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 ก็ได้ โอเค
อะไร
ลืมไปว่ามี ไอ อี แล้ว <laughs> อันนี้พี่หลอนเองอันนี้ผมหลอนเองครับ หรือว่าผมเล่นไอ้นี่ไปเลยเคสเจสเนี่ย
ผมช่างมันละผมไม่หาแล้วละไมรัสละเฮ้ยผมไม่หาแล้วแหละผมไม่หาแล้วละ
ถ้า double เออถ้า double ต้องเป็นดูดเลือดแทน double ก็เก่ง
แม่งเฮ้ยสุ่มไปสองรอบไม่เจอเลย
เกือบสาม ไอ อี เออผมได้บิลคริเคสลีนละออเมนการเล่นแบกอะไรน้อง อ๋อแต่มันมีคนเล่นโรงเรียนอยู่นี่หว่าคือถ้าเล่นผมก็คือเล่นไม่ใช่คนนี้ไงการเล่นแบกอะการเล่นแบกมึงให้มึงให้มันไปจบอะไรแบชชั่นหกไงแม่งก็เล่น
พี่ไง อ๋อ ไปชั้นสอง
แม่งก็เล่นโรงเรียนอยู่ดีเนี่ย
เฮ้ยมันคิดตั้นแพ้เดี๋ยวเพิ่งเห็น
โหดูดูดูตัวโรงเรียนผมดิไอ้นี่ดูบอกบอก
เอาตัวอะไรปะเอา
มีเจสตัวหนึ่งไหม
เอาเอสเรียวไหม
มีเจสปะ
มีเอสเรียว
เอามาทำเหี้ย
สองดาว
โอ้ยไอเทมแม่งก็ไม่มีไอ้สัสนี่บอร์ด Freeroll ผมเนี่ยโคตรโหดเลยไอ้เน็กส่งอะไรมาบ้างวะส่งเจสกับใครไม่รู้ตัวหนึ่งลืมไปแล้ว
เจสตัวเดียว
เอาเหรอ
ใช่เจสตัวเดียวเลย
นี่พี่ Freeroll โหดจัดเคสลินหยิบมาตัวหนึ่งผมจำได้ นอกนั้น Freeroll
ฟีโลบ้างเลยวะผมฟีโลแค่เวโก้ไอ้เวโก้เลยเออถูกละ
ถ้าชนะโลผมไปเล่น legend เนี่ยขี้เกียจโลอะแบบดันสี่แล้วไปแพ้เหมือนเดิมไปเล่นดันห้าสูมัน ถ้าถ้าถ้ารีบเล่น legend ผลไม้ อันที่สองผมต้องเป็น star สองอะ
เลเวล
เออ มันจะได้เลเวล ถ้าเกิดตัวละคร
Star Student
Student รอดผมได้เวล
หยิบอะไรวะเนี่ยเยอะไปหมดเลย
เอ่อผ้าคลุมอยู่ไหน อยู่ที่เอท็อก
เดท็อกอะ
คนไม่น่าหยิบอยู่แล้ว I think I think ว่าคนไม่น่าหยิบเลยหลบดิไอคนที่หยิบแล้วอะ
โทษครับ
<laughs> ไม่หยิบแล้วว่ายืนข้างนอกวงเนี่ยแม่งเกะกะชิบหาย ดูไม่รู้เรื่องได้บัตรเติร์ดเจนนะ
เก้าทองชิ้นส่วนแบบสุก
ชิ้นส่วน
ส่งอะไรมา โก
ส่งอะไรอ่ะไอ้สัส
เอา เจ โฟร์ ไหมหรือเอา เจ
เอาเจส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 พี่จะให้โรงเรียนมันส่งขึ้นเวล ที่นี่ก็ขยันถามส่งอะไรมา
ก็ถามเป็นมารยาทไง
<laughs> คิดว่ากูจะส่งตัวอะไร
ส่ง
เด love แคทนะครับเด
เจตโตะ
เมื่อกี้มีไซเมล่ากูยังไม่ส่งเลย
อ้าว
อ้าวเฮียอะไรมึงทำเวโก้ให้สามก่อนเลยจ้ะ
โอเคโอเคโอเค
โก้ให้มันสามก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็สามปะสี่ตัวแล้วแหละ
กูส่งไปสองแล้วนะ
<laughs>
มึงบอกมึงมีสี่ตัวกูส่งไปสองแล้วนะ
ผมก็เจอสองเหมือนกัน
ไอ้หมอนี่เล่นเกมเล่นเกมบิดขาคนดูลงโทษมันเปียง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 
สองตัว
เขาเล่น
ยังไม่โหลเฉยหรอก
แกมเจ็ดเหรอไอ้แกมห้าเหรออ่าใช่แต่ไม่มี Y ก็เลยไม่ได้ลงเวลเจ็ด
ถ้ามีลุกก็ส่งมา
เวลเจ็ดไม่มี Y เนี่ยนะมี S เวลเจ็ดแม่งมี S สองตัวคือเชื่ออะไรวะไม่มีอ่ะสี่บาทสองตัวกับคอมโพเนนต์
คนเก่ง สี่บาทดีวะไป
ที่นี่โยนอีกแล้ว <laughs> มียูมิด้วยวะอีกกี่รอบส่งเอ้ยเนี่ยเก็บยูมิไหมพี่อะ
ใช่
วิเดี๋ยวนะอ๋ออีกสองรอบเป็นเน็กส่งผมโรงเรียนเจ็ดโรงเรียนเจ็ดก็นับไอ้นี่เลย
ผมไม่งอพี่ก็ได้
อันนี้ได้ student สองไม่งอคืออะไร <laughs> มีหมดไม่มีหมดแล้วอะ
คนเก่งไง
<laughs> ยังมีทั้งเซตมีทั้ง <laughs> ซามิล่าอีกสองรอบพี่ส่งได้มีซามิล่าตัวหนึ่งแต่แต่แต่ถ้าเจอเวโก้ส่งเวโก้ง่าย
ได้พี่ ให้เก็บให้เก็บจาว่าไหมจะเล่นไหม
อืมไม่ต้องเก็บก็ได้เอาดอกเบี้ยไปเลยไปหาเอง
เก็บยูมิไว้ก่อนยูมิเก็บไว้ทำไม
ก็เปิดโรงเรียนเจ็ดไงทำ quest แม่งเลยปะ
ไหนของยูมิไม่มี
มีทำไมอ่ะถ้าเกิดมันลุงก็ชนะอยู่ดี
โอ้โอเคพี่
<laughs> เอาจริงกูเป็น roll เจสเคสง่ายอยู่ตอนนี้สัตว์
นั่นดิ
ไม่ใช่ผมผม roll เจสเคสดีกว่าจบๆว่ะคนดูแย่งไอ้เหี้ยการเล่นคนนั้นเล่นช่างแม่ง spot กูมาน้อง
ผมจะได้แวลูผมมีบัมด้วย
spot ผมมาแบบนี้ให้ผมเล่นอะไรผมขอถามหน่อย
ผมมีลุงบวมนะ
ดูเวโก้เนี่ย
ตีมาจัดอะ
ไม่เสร็จแล้ว
เจ็ดเคเนาะเดี๋ยวโลให้
เออเนี่ย กูยังไม่เริ่ม roll อ่ะไอเน็กเคสกูหกตัว
เนี่ย ผมมีบัมสองตัว
what the fuck ไม่เคสกูหกตัวตอนนี้กูยังไม่ได้เริ่ม roll เลยนะ
ผมมีบัมสองดาวอะไอ้เหี้ย
<laughs> ผมเก่งยังเหรอ
แล้วเกมอะไรอยู่วะ
<laughs> เกมนี้ก็เล่นง่ายๆปะ
เกมไอ้บัมสองดาวด้วย
เฮ้ยเคสขาดหนึ่งเคสขาดหนึ่ง
พี่เพอ
<laughs> รอบหน้าไอเน็กส่งยูมิผมเจ็ดได้เลย เคสลีนขาดหนึ่งจู้
เอายูมิเลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
มาแล้วโรงเรียนเจ็ด
เชี่ยเกมมันกากกว่าพี่พี่ดูบาร์ผมดิ
ไม่แล้วมึงจะเล่นเหรอต้องซื้อบัมมาทำไมเยอะแยะ
ก็ขึ้นเวลลงบาร์ได้
ต้องใส่ของมาเลยเนาะเพื่อนับแต้มโรงเรียน
แต่บาร์ผมสี่ตัว ผมเวลเจ็ดอ่ะ
ปักตายไปซะ ผลไม้การเล่นผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ ให้มันถึกไปเรื่อยๆสองดาวนั่นแหละได้เลือดฟรีมาสี่ร้อยแล้ว
เจ็ดโลหาเวโก้ได้แบบ
สี่หนึ่งมีบัมสี่ตัวดวงเน็กทำด้วยอะไร มันจะไม่เจอเวโก้เลยยี่เน็กอะโคตรโง่เลยควายขยะจัด
ผมเป็นไข่เอางี้ดีกว่า
ผมอยากได้ item อ่ะอยากอยากทำโรงเรียนลุงอ่ะ
ไม่ต้องแล้วพี่
ไม่เห็นมีเลยเฮีย item
ผมขี้เกียจโลละ
เอาดุบมาเหรอ
เออ
อ่า มันไม่มี item อ่ะเมื่อกี้ผม roll ทิ้งสามอันนะ อันไหนเคสลีนพี่อะ งั้นพี่ส่งซามิล่าเหรอหรือให้ส่งเลย
ไม่ให้ เอาเคลลี่พี่ไม่สามเหรอ
ส่งซามิล่านะถ้างั้นนะ
ได้ได้ ผมซื้อเคลลี่ให้ตัวหนึ่งละ
ซื้อแคทลีนให้แล้วตัวหนึ่งเมื่อแต่มึงรอนานมากเลยนะ
ห้าห้าห้ารอบอะเออ
เออ
อ่ะเก็บเก็บไว้ก่อน
อ่าได้ได้ได้งั้นกูก็ไม่โล
ผมไม่ช่วยพี่วายจะตายไม่ต้องห่วง
งั้นกูไม่โล
ปั๊มผมสองดาวแล้วผมชิวจัด
กูยอมรอกูยอมรอห้ารอบไปแล้วเจสขาดอย่าลืมเจสด้วยนะ
มีเจ๊ตัวหนึ่งด้วย
มีเจสตัวหนึ่งด้วย
รอพี่ฟรีโลสักตัว
ใช่ใช่ตายไปทางหลังอะปัก
ไอ้เหี้ยมันติ๊กผมแล้ว
อืม ติ๊กบาร์มาเหรอ
มันติ๊กผมใช่
<laughs>
<laughs>
ที่นี่ดวงเลยควาย
ดวงก็คือ skill อย่างหนึ่ง
เมื่อกี้ข้ามริวหน้าเอาเหรอโทษครับริวหน้าน้องแทนเอ คาตาลานวย
เนี่ยพี่ไม่หยิบลูกมาสามดาวแล้ว
ไม่มี
อ้าวเหรอโอเค
พี่อยากได้เทพมากกว่าอีกจะเอามาเล่นโรงเรียนลุงว้าไอ้นี่ดูคนนี้ดิเลขเลขเจ็ดอ่ะ
ไหนคนไหน ไอ้การเล่นเพิ่งสาม
ไม่ใช่โรงเรียนอยู่ที่กูหมดแล้วตอนนี้
คือมันโลจนหมดตัวการเล่นสามดาวตัวเดียวอ่ะดูดิ
โรงเรียนอยู่ที่ฉันหมดแล้วนะโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจเล่นชนนะแต่ว่าสปอตมันแบบ มันมันมันบีบคอให้เล่นอะ แบบเคสลีนไม่โลเลยหกตัวใครจะไม่เล่นบ้าเปล่าไอ้นี่เล่นอะไรอะอาลีรีโล เชี่ยแพ้วะ
ผมมาช่วย
ไม่ทัน
ผมไม่ทันเอาอยากได้ item อะไรไหม
ไม่อยากอะไรมีมัดอันเดียว
หยิบไซล่าปะตัดแม่งอะ อ๋อมีไซล่านี่หว่า
ก็หยิบไปอยู่ดีนะ
มันคิดตั้งหกอ่ะ
เจ๊ เจ๊ผมขาดแล้วอ๋ออ๋อผมรู้ละ ผมจะใส่เจสเหมือนเคสลีนอะ <laughs> เพราะความแรงคือทุกอย่างครับทุกคนเจสที่เป็นไอ
เดี๋ยวเก็บยูวีไว้ให้
อี บัตเติร์ดสไตเกอร์ว่าไงทัว
โคตรแรง
ทัวทัวไอ้เคสสามแล้ว ก็ขายเคสไป
มีเจสสองตัวแต่ส่งแค่ตัวเดียวอ่ะก็เก็บตัวเดียวแล้วกัน
ใช่ใช่เก็บไว้ตัวหนึ่ง
เซตโตะสองดาวแล้วเก็บทำสามดาวอ่ะ
เฮ้ย ทำกี่ดาวปื้ม
ทำบัมดีกว่า
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนผลไม้ผมอยากเปลี่ยนผลไม้การเลนแล้วก็เป็น Star Student เหมือนเดิมอ่ะเจเจทำอะไรได้ยิงประจุไฟฟ้ามากขึ้น
เอาเวล
สามแล้วครับโป๊ะโอ้โหชิงข้างหลังปับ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 จะตายกันหมด แต่ข้างหน้าผมตายเช่นเดียวกัน
เฮ้ย เวโก้ผมหายแต่เอ้ยโดนตาลีจุก
โอ้ยแกมเจ็ดเหรอวะทำไมสู้ไม่ได้วะแกมห้า
เกมหก
ไม่แกมห้าพี่แพ้แกมห้าอีกสองรอบส่งเจผมต้องหาเจอีกตัวหนึ่งแล้วอีกสองรอบเน็กส่ง
โอ้ย ผมโดนกาเลนมาช่วย เชี่ยวโดนกาเลนสับโอ้ผมแพ้
ไอ้คู่นั้นเลือดมันเหลือหนึ่งมันซื้อให้แอดมันซื้อแอดให้เพื่อนไป
ผมฟรีโลหมดแล้วตอนเนี้ย คือแอร์เหรอ เทิร์นรอบหน้าส่งเจสได้นะ
อือฮึได้มีเวโก้อ่ะปะ
สามดาวแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมใส่หยิบลุกมาเพื่อสามดาวเลยนะ
สูงเข้าไปครับพิว โอ้โหแม่งชิงตายหมดเลย เหลือกาเลนตัวเดียวอะ ผมจะแพ้กาเลนตัวเดียวเหรอไม่มีทางปิ้วปิ้วปิ้ว โอม
เดี๋ยวผมเตรียมแผนสองแล้วกัน
เอ้ยตายดีคู่ล่างอ่ะที่เดี๋ยวแอดมันสามไอ้สัตว์เอ้ยมันห้าตัวแล้ว เพื่อนมันอีกตัวหนึ่งเป็นหก
เอาเจสเลยใช่ไหม
เออสามเลยส่งมา ปื้ม
มีมีอีกตัวหนึ่งนะถ้าจะเอา
สตาร์เนี่ยสตาร์สองคนมา
แอดมันเท่าไหร่แล้วแอดมันห้าตัว
แอดมันหกอยู่ที่เพื่อนมันอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยโหลด เดี๋ยวช่วยโหลดเดี๋ยวช่วยโหลด
เพื่อนมันมีหนึ่งเป็นคนดีเหรอ
ผมช่วยเดี๋ยวผมส่งให้ ส่งให้พี่อ่ะ
ส่งให้กูทำไมวะเฮ้ยพี่มีแอดหนึ่ง
เอ๊
แอด Freeroll ให้พี่มันหนึ่งตัว ขอโทษว่ะชายต้องทำวะเอาอะไรอ่ะพี่ส่งได้อะ
เอาบับ
ไอ้ยูมิเออยูมิเก็บไว้แค่หนึ่งพอพี่มีสองตัว
เก็บไว้แค่หนึ่งครับ
พี่มีนามา Freeroll จริงเอ้ยโลไปเยอะอยู่โลหาเคลินตัวสุดท้ายเยอะครับเจสเจสนี่น้อยอยู่ไป
ตัวอะไรสามดาวนะของกาเลน
เคส เคสเจส เคสกับเจส อีกคนทุบอีกคนซูมปัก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  อืมลงกระสุนกูชิงทั้งบ่อ
เพื่อนมาตายแล้วพี่เพื่อนมาตายแล้ว
ว่าขายแอดดีกว่าอ่ะ <laughs> เอายูมิ
ยี่ห้าทองกับโบราณ
<coughs> ยูมิสองแล้วอะอะไรนะ
ยี่ห้าทองกับโบราณ
เอา item เอา item จะทำโรงเรียนในนี่โรงเรียนลุง
โอเค
อะไรวะเนี่ยโกคอเลคเตอร์โกคอเลคเตอร์แทนกุนซูเคสอย่างเงี้ยเหรอแบบแคสเดียวตายเลยวะเนี่ย ไม่มีแล้วเร่งมานาเฮีย
เหี้ยโคตรแรง
<laughs> ไม่มีแล้วเร่งมานาไอ้สัตว์กูโป้ง
<laughs> ความแรงนี่มันอะไรกัน
กูโป้งเดียวหัวหลุดอ่ะ
ต้องดักอะไรอีกไหมวะเช็คแป๊บอ่าคาม่าคาม่า
ข้ามาเยอะ
คาม่าฮะสี่ตัว
รับทราบเร่งมานาไม่ต้องขออนุญาตซูมนะครับขออนุญาตซูมไปที่หัวของคุณ ปักโอ้ยเชี่ยตายไปเลย ยี่อาลีตายไปเลยอ่ะใครเปิดรูให้ไม่รู้ ขออนุญาตซูมอีกทั้งที ปัก
ความแรงนี่มันอะไรกัน
สี่บาทกับคอมพีท
เฮ้ย คอมพิว ผมดักแอดละ
ทำไมอ่ะดักทำไมแอชแอชไม่มีตายไปแล้วคาม่านี่แต่มันใกล้ๆตายแล้วนะ
อ๋อตายแล้วนี่วะ อย่างนี้ดีกว่าใส่ของบัมดีกว่ายังไงที่บัมผมเลนบัม
เติมหนึ่งกู position อยู่
สบายจัดมันสามดาวแล้ว
เคสลีเราชิ่งสิบครั้งนะครับจากไอ้ Star Student
เอาตัวอะไรมาได้ส่งให้
แมวยูมีก็สองดาวเร็วหน้าไงยังไม่เจอเลยไม่ได้โลเลยเกียดโลหวัดดีอีกหนึ่งโรงเรียนด้วยนะครับ
ยังไม่เจอเหมือนกัน
โรงเรียนนั้นสามดาวการเรียนคนเดียวโรงเรียนผมแบบสามดาวกันสองคนนะครับ แล้วซูม เอาติดไข่วะ ซูม ตายไปแล้วแคลินเขาตายไปแล้ว เหลือแค่
เชี่ยเวโก้มันสนุกดีว่ะ
กาเลน ซูม ปัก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 ชิงสิบทีใส่กาเลนตายไปซะ
เชี่ยเวโก้โคตรสนุกเลย
เออมันโกงนี่ขนาดไม่มือยืดนะเว้ย
double strike ตึง
โป้งเดียวรู้เรื่องครับอีกฝั่งงอนไปเลย <laughs> เหลือแค่คาม่าบอร์ดนั่นนะ
ๆมันไม่ซื้อนะมันขายไปแล้วคามา
อะไร
ใช่
มันรู้เหรอ
รู้แล้วเราดักเชี่ยผมจะหยิบตัวถูกไหมเนี่ย โอเคถูกอยู่
อีก หกสิบหกแต้มมาเน็กอีกร้อยกว่าแต้มจะลุงละ
เอาชนะแล้ว
อะไรวะ ไม่อยากชนะ
ยอมแพ้ไหมกดยอมไหม
<laughs> แล้วผมเติม sniper เคลีนอีกผมบอกเลยนะ หัวหลุดนะครับ <laughs> ตรงนี้คือหัวหลุดอะ
โอ้ เท่าไหร่วะนะ
<laughs> เออเคลีนไม่เคยขึ้นปกเลยผมบอกเลยหัวหลุดอะหัวหลุดอะครับตรงเนี้ยขออนุญาตซูมไปที่รุ่นพี่ ที เอฟ เขาเอาตัวละครมาบังใหญ่เลย
ไม่อยากโดนไง
โอ้ยเยเจโฟแม่งโดดมาตันผมเจอเลย อุ้ย position diff ว่าเน็กพี่แพ้
เฮ้ยผมก็แพ้ว่ะ
โอ้ย
แพ้อะไร เออเฮ้ยมันมาช่วยโอ้ยเดี๋ยวครูมาช่วย
มันเหลืออะไรเดี๋ยวคูอีกบอร์ดหนึ่งบอร์ดเลยอ๋อซอหกคามาเอาจริงไอ้นี่มันแรงกว่านะคนดูไอ้ ผมจะพูดว่าอะไรวะ
คามา
ไม่กุนซูเคลลี่นะใช่
อ๋อ
เปลี่ยนดีกว่ามันช้าเกินเว้ย
โอ้โหมันเอา เจ โฟ มากัน เวโก้ผมล้วงว่ะ
เอโฟโดดซ้ายได้ปะฝั่งโน้นอะโดดซ้ายเพื่อผมสบายเลย ซูม โดนลูเชียแล้วเช่งปัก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 คาม่ากำลังจะตาย ซูมอีกทีคาม่าตายชนะแล้วเน็ก
โอ้โหแพ้เดอะคู
position diff น้อง เดี๋ยวครูเคียอะไรซูมหน้าแม่งดิซูมหน้าซูมหน้าซูมหน้าแม่งเออมันช้าเกินมาดูโก
ผมยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยอ่ะ
โกโคเล็กมันช้าเกินไปถ้าโกโคเล็กจะแทนบิวกุนซูต้องแทน แทนสไตรเกอร์ คือเคลินต้องมีเร่งมานานหนึ่งอะ โชจินหรือกุนซูก็ได้เมื่อกี้พี่ใส่ ไอ อี โกโคเล็กสไตรเกอร์ <laughs> ไฟหนึ่งกูได้ซูมทีเดียวไอ้สัตว์ติดแท้งคือแพ้เลย <laughs> ต้องยิงหลุดแท้งเข้าไปเชื่อคิดว่าโรงเรียน Freeroll จริงผมอยากไปเล่น Legend นะแต่แบบ ด่านเมื่อกี้ด่านอะไรนะคนดู ด่านสามขีดเจ็ดเคลีนหกตัว เรายังจะต้องเล่น Legend อีกเหรอเน็กตอบดิฮัลโหลคุยใคร ด่านสามขีดเจ็ดอะแบบยังไม่ได้เริ่มโลยังไม่ได้ขึ้นเจ็ดเริ่มโลเลยซ้ำอะเคลีนหกตัวที่เหลือสองดาวหมดเลยเจสสองดาวลากันสองดาวเอ็ดเลียวกาเลนสองดาวยูมิเพื่อนส่งให้กาเลนไม่ต้องหาริโอนาด้วยซ้ำขอแค่มีเจกับเคลินสามแดงจัดมันยังเล่นได้เสมอมานะครับเผื่อใครไม่ได้เล่นนะไอ้เคลินเจสมี support เล่นก็ก็ควรจะเล่นนั่นแหละมันเก่งแค่ตรง position นิดหนึ่งยิงหัวคมๆผลไม้ เมื่อกี้ผมเพิ่งเคยใช้ผลไม้ Star Student นะ ผมว่าก็ไม่แย่ปะมันชิ่งเยอะขึ้นอะชิ่งสิบครั้งอะยิงถ้าเรายิงโดนทั้งหลังมันก็ชิ่งเยอะขึ้นอะแป๊บเดียวข้างหลังตาย ไม่ต้องไปใส่ Shadow Clone เหมือนในเว็บด้วยเจสมันจะมีช่วงหนึ่งเขาใส่ Socialize ใช่ไหมไอ้แต่มันเอาออกไปแล้ว กินเพื่อนก็ไม่ต้องใส่กินเพื่อนแล้วเนี่ยผมว่าใส่นั่นแหละแรงแรงแบบเข้าใจง่าย เคยเจอเคสลีนมานาซาเนะไม่ได้เล่นเลยทีมผม <laughs> มานาเซนน่ะเหรอ เต็มปุ๊บยิง เต็มปุ๊บยิง เต็มปุ๊บยิงล้มหมดส่วนตัวชอบเคสลีนไมดัสทอชเคสลีนไมดัสทอชอ๋อข้อดีคือมัน
จรวด
execute ไปเลยเนาะเขาตายไปเลยแถมเรามีโอกาสได้ตังค์ด้วย ก็ได้หมดนะมันเก่งอะเล่นได้หลายแบบอะ
ก็ไม่ต่างกับที่มีโกโคเล็กอะ
ต่างดิ ก็สุดท้ายพี่เอาโกโคเล็กมาให้ยูมิไง ถ้าไม่พี่ไม่ใส่กุนซูพี่สู้ไม่ได้ ใส่โกโคเล็กพี่ได้แคสเดียวเองแคสเดียวติดแทงแพ้เลย เหมือนเจอเดอะคูเงี้ยติดเจอเดอะคูติดแทง
เอากาเดกออก เอ้ยเอาสเต็กก็พอ
ติดแทงแพ้เลย แม่งชนะแค่ เคสลีนมันผมมองว่าเคสลีนมันก็เหมือนเดิมเนาะ มันชนะ standard ทุกอย่าง เพราะว่ามันไม่ถึก แบบพวกคาม่าอย่างเงี้ยโดนยิงชิ่งทีเดียวตายหาหมด มีอะไรกัน ไอ โรงเรียนอันนี้อีกอันหนึ่งเนี้ยชิ่งข้างหลังล้มหมด สู้เขาสู้เราไม่ได้
どうかしてるのに会いたいでもこじらせどうかして。